ลงมาด้านล่างเลยนะครับจาก BTS สะพานตากสินก็จะมีสวนสาธารณะเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดยานนาวาเดี๋ยวเราออกประตูนี้นะครับ เพื่อที่จะ เดินบริเวณถนนเจริญกรุงแล้วก็ไป ให้อาหารปลาที่วัดยานนาวากันนะครับ นี่เลย เนี่ยมีรถสายหนึ่งด้วย รถสายหนึ่งก็จะเป็นถนนตกท่าเตียนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าอีกนิดเดียวก็ ถึงที่วัดนะครับเราก็จะไป ให้อาหารปลาแต่ไม่แน่ใจว่าในช่วงนี้เขามีให้อาหารปลาอยู่หรือเปล่านะอันนี้จะเป็น มูลนิธิเพื่อบำรุงศาลเจ้าแม่ พรหมเมธบางรักนะครับ ด้านใน ศาลเจ้าแม่พรหมเมธนะครับ ตอนนี้ที่มาเป็นช่วงประมาณ16 นาฬิกานะครับหรือว่า4 โมงเย็นนะครับ ร้านนี้ก็จะ มีขายผักผลไม้มีกล้วยด้วยนะ20 30 35ตอนนี้เราอยู่ที่เจริญกรุง52นะครับ เนี่ยทุกคน อันนี้คือเป็น ตึกที่ สร้างยังไม่เสร็จนะที่ มันจะมี ออก YouTube ออกข่าวอะไรบ่อยๆนะครับด้านบนนะครับเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับวัดยานนาวานะครับ เนี่ย ถึงหน้าวัดยานนาวาแล้วนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดยานนาวา นี่ด้านหน้าเป็นทางเข้า โอ้ยตรงนี้แบบว่า เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ ถนน เดี๋ยวเราพาไปดูป้ายตรงนี้ก่อนนะครับเขาจะมีข้อมูลวัดยานนาวาให้ วัดยานนาวา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นวัดโบราณมา ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเรียกกันว่าวัดคอกควายนะครับไม่ปรากฏนามผู้สร้างสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1พระราชทานนามว่าวัดครอกกระบือ และยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงต่อมาในสมัยรัชกาลที่3โปรดให้สร้างเรือสำเภาและพระราชทานนามใหม่ว่าวัดยานนาวานะครับ โอ้ ทุกวัดเขาก็จะมีเป็นข้อมูลอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันดีกว่า ตอนนี้ก็ เราต้องเดินเข้าไปด้านในสุดนู่นนะครับมันจะเป็นท่าเรือ แล้วก็สามารถที่จะไป ให้อาหารปลาอะไรแบบนี้ได้นะครับ นู่นด้านในตอนนี้ก็ ด้านในก็อาจจะยังไม่ได้ให้เข้านะทุกคนเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ เราก็ให้มาดูบรรยากาศกันก่อนเนี่ยบรรยากาศวัดอะไรเงี้ย อุ้ยตรงนี้เห็นมุมตึกนั้นชัดเจนมากเลยอะ นี่เลยที่คนเขาจะมา ถ่ายรูปกัน ที่มันจะเป็นเรือ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาฝั่งด้านนู้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินอ้อมไปฝั่งนู้นเนาะ นี่เลย นี่แหละที่คนเขาจะมาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โหแดดก็ร้อนนะเนี่ย เอ๊ะขึ้นได้ไหมเดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นดู สาธุไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาทางฝั่งนี้กัน เนี่ย เดินก็มันจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ เป็นท่า ที่ให้อาหารปลาอยู่ด้านนู้น ด้านในนี้เขาก็จะมีเป็นถวายสังฆทานนะครับ อ๋อ นี่ต้องเข้าตรงช่วงนี้นะครับ นี่มีดอกไม้ ทำบุญ เดี๋ยวทำบุญก่อนนะทุกคน20 บาทนะครับ ชืดอ่ะหยอดลงไปแล้วแล้วก็ เป็นดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ฝั่งในนี้ เดี๋ยวเข้าไปด้านใน ก้มนิดนึงนะ เดี๋ยวหัวชน อ๋อมี ทำบุญน้ำมันเติมน้ำมันอะไรแบบนี้โอ้โหนี่ด้านบน ตอนนี้ก็เราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับอู้ด้านนู้น ดูแบบบรรยากาศเลย ท้องฟ้าวันนี้สดใสนะครับ ดูบรรยากาศ ให้ดูฝั่งด้านนี้ ดูสดใสมาก ท้องฟ้าปลอดโปร่ง หลังจากเราเข้าไปไหว้พระต่างๆปิดทองด้านบนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ลงไปด้านล่างกันเลย แล้วก็ไปให้อาหารปลา ตรงท่าน้ำของวัดนะครับ ตอนที่ เอามาล่าสุดเนี่ยก็ยังแบบบูรณะซ่อมแซมอยู่นะ อันนี้ก็คือเขาก็จะมีแบบหลังคาปิดด้านบนนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฝนต่างๆเนี่ยมาโดนหลังคานะครับเพราะว่าพระอุโบสถหลังนี้เก่ามากแล้ว นี่เลย ใครอยากทราบข้อมูลต่างๆของวัดยานนาวา search Google ได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านนี้ อันนี้หอระฆัง สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2477 นะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นท่าน้ำนะครับที่เขาจะเหมือนแบบมายืนชมบรรยากาศมา ยืนเล่นมา ชมท่าเรือต่างๆนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อ ขนมปังบริจาคของวัดยานนาวานะครับ เราก็จะมาซื้อขนมปังอันนี้ก็จะมี สองเราจะ สองชิ้น สองชิ้น ยังมา20นี่นะฮะ ใส่ไป40 บาท เป็นชิ้นละ20 บาทนะครับ นี่ เรียบร้อย ได้ขนมปังมา2 ชิ้น เราจะไปให้อาหารปลากันอุ้ยอยู่ฝั่งด้านนี้ โอ้ดูผักตบ ด้านนู้นก็ ปลาเยอะนกก็เยอะ ไปทางไหนดี <laughs> แดดร้อนนะตอนนี้4 โมงเย็น4 โมงกว่าแล้วจะ4 โมงครึ่งแล้วทุกคนแต่ ร้อนมาก อ๋อนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนี่20 บาทเหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวให้อาหารปลาอยู่ด้านข้าง โอ้ปลาเยอะมาก หอมมากหมดไปแล้วถุงหนึ่งนะครับ <laughs> ขนมปังก็หอมมากเลยเนี่ยขนมปัง ของวัดให้ไว้ให้ปลานะครับ ปลากินครึ่งหนึ่งคนกินครึ่งหนึ่งได้ไหมอะ หอมหอม นี่เลยหอมมาก น่ากิน ฟื้อโอ้โหดูดิดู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 โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โห ดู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 ตรงนู้นโอ้ยมีปลาเผือกตรงนู้นด้วยเดี๋ยวให้ปลาเผือกนู่นนู่นนู่นไปแล้ว โอ้โห เขาก็รู้นะว่าตรงนี้คนจะมาให้อาหารเขาก็จะมาแบบอยู่ตรงนี้กันนะครับด้านนู้นก็มีนกนะเห็นไหม แต่เราให้ตรงนี้ด้วย เพราะว่าปลาเขามาอยู่ตรงช่วงนี้เอามาให้ตรงนู้น น้องอิ่มไหมเนี่ยพี่หมดไป40 บาทตอนเนี้ย <laughs> พี่หมดไป40แล้วน้องอิ่มไหมเนี่ยเหมือนน้องจะไม่อิ่ม โอ้เยอะมากก็เดี๋ยวพาไปดู เรือ อันนั้นจะเป็น ตรง สะพานตากสินนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือสะพานตากสินนะที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้คนเขา มาดูบรรยากาศกัน โหอยู่วัดยานาวานี่นานเลยแหละมาเดินเล่นนะครับมาดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อเขามีเป็น อันนี้ด้วยนะทุกคนเขามีเป็นอาหารปลาแบบเป็นเม็ดๆด้วย เมื่อสักครู่เราซื้อเป็นขนมปังนู่นรถไฟฟ้า ไปแล้วนู่น รถไฟฟ้า BTS นะครับข้ามสะพานตากสิน แล้วก็มีเรืออันนี้เขาก็จะเป็นลากจูงแบบพวกสินค้าต่างๆนะครับส่วนมากที่เห็นนะก็จะเป็นพวกทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับทรายถ่านหินอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ที่เขาลากจูงกัน อันนี้คือ เห็นมาตั้งแต่นู้นเลยนะบางทีแบบมาจาก นนทบุรีลากมายาวอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย เนี่ยถ้ามาตอนเย็นๆแบบประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยก็จะอากาศเย็นสบายฝั่งด้านนู้นเป็นเอเชียทีคนะครับที่เห็นไกลๆไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าตรงนี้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 บริเวณตรงนี้นี่ <laughs> มันจะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับแต่ว่าตอนนี้เอเชียทีคเขาเปิดเฉพาะร้านค้าบางส่วนนะครับก็คือพวกเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยยังไม่เปิดให้บริการถ้าเมื่อไหร่ที่เอเชียทีคเปิดให้บริการเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมนะครับ เนี่ยริมน้ำก็จะมีเป็น คอนโดมีอะไรแบบเยอะแยะเลย โอ้ท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะ บรรยากาศดีมากดูนกอยู่ด้านนู้น บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะ หลังจากที่ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไป เดินอยู่ริมถนน กันอีกทีหนึ่งวันนี้เขาให้อาหารปลาตรงนี้ ก็คือเดี๋ยวไปเดิน ริมถนนเจริญกรุงนะครับไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อนี่เขาก็ ห้ามให้อาหารนกนะ ให้อาหารปลาได้อย่างเดียว นี่ตรงนี้ก็มี อ๋อนี่ เขาจะมีเป็นแบบว่าให้หยอดนะอ๋อนี่หยอดเหรียญ10 บาทหยอดเหรียญ20 บาทแล้วก็ รับอาหาร นี่ เป็นอาหารปลา ตรงนี้ก็จะเป็นขนมปังหรือว่าด้านหน้าก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันดีกว่า ให้อาหารไปแล้ว เรียบร้อย ด้านหน้าของเราเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดิน ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะว่าแบบ ตรงถนนเจริญกรุงฝั่งยานนาวาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มันก็จะเป็นเจริญกรุงประมาณ50อ๋ออันนี้ก็จะมีเป็น ร้านคาเฟ่ เล็กๆอยู่ ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะทางฝั่งนี้ ส่วนมากคือที่มันจะมีขายก็จะไปนู่นเลยไป ไกลๆอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็อยู่ทางหน้าโรบินสันบางรักนะครับ บรรยากาศตอนช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าจะมีคาเฟ่อะไรหรือว่ามีร้านขนมอะไร ที่เขาเปิดแล้วก็ ให้เราเข้าไปนั่งได้บ้างอันนี้จะเป็นเจริญกรุง57นะครับ ด้านหน้าก็รู้สึกว่า นี่ไงบูนี่ไง ร้านคาเฟ่ อ๋อแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักนี่ เปิดประมาณ 8:30 ถึง 6:30 นะครับ เฮ้ยน่ารักดีด้านในเป็นคาเฟ่เล็กๆนะ อ่ะไปเดี๋ยวไปเดิน คือมันเป็นคาเฟ่เล็กแล้วคนข้างในเยอะแล้ว จะไปดูร้านถัดไปดีกว่า อันนี้ร้านกาแฟโอ้อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ ร้านกาแฟนะครับร้านคาเฟ่เล็กๆอยู่ด้านนี้ SM Cafe นะครับนี่เลย ไป ไปเดินดู มันจะเป็นส่วนมากเป็นคาเฟ่เล็กๆที่แบบ ไม่ค่อยมีที่นั่งนะ อันนั้นจะเป็นร้านข้าวมันไก่นะครับ เคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง ข้าวมันไก่อยู่ตรงนั้น แต่ว่าอันนี้คือ เขาจะเป็นแบบ ลักษณะของข้าวมันไก่แบบน้ำจิ้มเขาจะเป็นเปรี้ยวๆนะครับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆแบบ เปรี้ยวเลยแหละ แล้วแต่คนชอบอะ มีอะไรอีก ก็นี่ไง คืออโดโพเหรอ โอ้คือ เดี๋ยวเราให้ดู เนี่ย มีแบบว่ามีปั่นมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ มีลาเต้ด้วยมีลาเต้มีมอคค่าด้วยมอคค่าลาเต้นะครับ อุ้ยน่ากินนะ นี่ร้าน เราจะ กินที่ร้านนี้ดีไหมคนน้อยด้วยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งก็คืออยู่รู้สึกว่าคาเฟ่อ๋ออยู่เจริญกรุง54นะครับคาเฟ่เขาจะอยู่ฝั่งด้านนี้หมดเลยนะ ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีคาเฟ่เท่าไหร่ เจอมา3ร้าน ร้านเมื่อสักครู่ไม่ค่อยมีคน โอ้ยนุ่นฝั่งด้านนู้นก็ มีขายของนี่ตรงนี้ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเจริญกรุง56นะครับด้านหน้านี้ก็จะมี ออกแนวเป็น ขายของ ขาย ตอนเย็นนี่ ซอยด้านนี้ มีแบบขายของตอนเย็นนะครับ ของกิน ด้านหน้าของเราตรงนี้นี่เจริญกรุง58เจริญกรุง58ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะนะครับ นะ เจริญกรุง58เนี่ยมีร้านข้าว มีคนมา นั่งกินข้าวกันแล้ว นี่ไง มีอาหารตามสั่งมีปลาเผา โอ้ น่ากินอันนี้เป็นส้มตำ ปลาเผาไก่ย่างอะไรแบบนี้นะครับ เจริญกรุง58โอ้อันนี้เป็นแบบว่า แจกันยักษ์เลยเนี่ย ดูด้วยสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน เป็น นี่ เอาไปประดับ บ้านนะครับอยู่เจริญกรุง60นะครับเนี่ย นี่ร้านนี้ โหใหญ่มาก สวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นร้าน20 บาทนะ โหของเยอะมากนี่มีครก คนที่อยู่ต่างประเทศนี่คือ อยากได้เลยเนี่ยมีครกด้วย ครกอยู่ที่59 บาทนะครับ มีครกด้วยมีครกมีสาก ครกดินครกไม้ครกหินอะไรแบบนี้ก็มีนะ ไม้กวาดอะไรเงี้ย คนที่อยู่ต่างประเทศแบบอยากได้เลยนี่มีหม้อทำ จิ้มจุ่ม โอ้ ของเยอะมาก ข้าวมันไก่วัดสุทธิ อ๋อใช่นี่วัดสุทธิ นี่คือร้านเนี่ยครับ ข้าวมันไก่วัดสุทธินะครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวมันไก่วัดสุทธิกันไหม นี่วัดสุทธินะครับเดี๋ยวข้ามไป ฝั่งวัดสุทธิกันนิดนึงนะ ไปไหว้พระกันนะครับเอ๊ะ วัดสุทธิปิด อดเลย โอ้ยอันนี้คือวัดสุทธิวรารามนะครับปิดอยู่นะครับ ยังเข้าไปไม่ได้ถ้าเข้าไปด้านในนะทุกคนเคยพามาครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อคลิปก่อนหน้า ข้างในก็จะแบบมีรูปวาดมีโอ้สวยข้างในสวยมาก ในพระอุโบสถนะครับของวัดสุทธิ เอ๊ะ เขาปิดประตูนี้แต่ว่าเขาเปิดประตูนี้สรุป เข้าได้อยู่ไหมน่าจะเข้าได้นะทุกคน เอาเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับ นี่คือประวัติวัดสุทธิวรารามนะครับวัดสุทธิวรารามเดิมชื่อว่าวัดลาวนะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี ที่ตั้งเดิมอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาวัดลาวสร้างมาได้ประมาณ100กว่าปีเกิดเพลิงไหม้วัดจึงย้ายไปสร้างทางทิศตะวันออกติดถนนเจริญกรุงฝั่งซ้ายซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดสุทธิวรารามในปัจจุบันนะครับ แล้วก็จารึกในแผ่นศิลาที่ติดไว้ในโบสถ์หลังเก่าระบุว่าวัดนี้เดิมเป็นวัดร้างเมื่อปีรศ 1000 ปีมะเสงจศ 1243 ตรงกับพศ 2424 ท่านผู้หญิง สุทธิ ภรรยาเจ้าพระยาวิเชียรคีรีเม่นณสงขลาผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาลำดับที่ 6 นะครับได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็พระราชทาน ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามวัดนี้ว่าวัดสุทธิวรารามนะครับ อ๋อ เขา น่าจะชื่อท่านผู้หญิงสุทธินะ ประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะมีเป็นเนี่ยเป็นพระอุโบสถนะครับมีศาลามี ศาลาต่างๆมี โอ้เยอะแยะเลยด้านใน ให้ดูบรรยากาศเนี่ย โอ้ สวยมาก บรรยากาศดีมากตอนนี้เขาก็อยู่ระหว่างการ ปรับปรุงบูรณะนะซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศภายนอกก่อนนะ นี่บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ด้านในเขาก็จะมีเป็น รูปของ พระพุทธรูปมีต่างๆแบบเยอะแยะเลยด้านใน ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราออกไปเดินชมถนนด้านนอกกันนะ คลองกรวยนะครับ นี่ บรรยากาศแบบว่าตอนเย็นๆ เฮ้ยนี่มีร้านอาหารด้วยนะครับ เป็นโทนดำนะร้านอาหารโทน ร้านสีดำ อันนี้ก็ เราถึงที่เจริญกรุง 71 แล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงเอเชียทีคแล้วแต่ก็ เอเชียทีคยังไม่เปิดนะ ร้าน อันนี้ก็จะ รับเช่าบูชาพระ มีมัสยิดอยู่ด้านในนะครับ ดารุนอบิดีนตรอกจันนะครับ อันนี้แต่ว่าปิดอยู่นะเนี่ยมัสยิด ด้านใน โอ้ หนุนด้านนู้นเดินไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นเอเชียทีคนะครับก็มีต้นกล้วยอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ริมถนนเลย ถนนจันทร์นะครับ ถนนจันทร์ แล้วก็จะให้ดูประมาณนี้นะอันนี้ตรอกจันทร์นะครับถนนจันทร์ก็จะมีเป็นร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆนานาอยู่ฝั่งด้านนี้ นี่เลย มีต้นไผ่ด้วย อย่าไปถึงนู่น ปะ ก็ เดี๋ยวอาจจะกลับไปตรงบริเวณที่เป็น BTS อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้ก็คือพาเดินชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงบริเวณถนนเจริญกรุงช่วงตอนเย็นนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเอเชียทิกประกาศเปิดให้บริการตามปกติเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานี่มีแบบ รังสิต ถนนตกนะครับ504มีจากรังสิตเลยนะ ไปกินข้าวมันไก่วัดสุทธิกันดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะมีเป็นข้าวมันไก่วัดสุทธิเจ้าเก่าธรรมดา50 บาทถ้าพิเศษ60 บาทใส่เครื่องใน60 บาทนะครับ อยู่ด้านหน้าอยู่ตรงข้ามกับวัดสุทธินะครับเนี่ยวัดสุทธิ เดี๋ยวเรา นั่งกินข้าวมันไก่กันแล้วก็ เดินกลับไปรถไฟฟ้ากันนะครับ บรรยากาศตอนช่วงประมาณอันนี้จะประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะ อ๋ออากาศร้อนมากเลยประเทศไทยเนี่ยมี คนปั่นจักรยานด้วย นี่ได้มาแล้วนะครับเป็นข้าวมันไก่1จานนะครับอยู่ที่50 บาทนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่แล้วก็จะมีนี่น้ำซุป นี่นะครับ ราคา50 บาทอยู่ที่หน้าวัดสุทธินะครับ เดี๋ยว เรา รับประทานข้าว มื้อแรกของเราก่อนนะครับเดี๋ยวลอง ชิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวมันไก่แถวนี้เขาจะเป็นแบบ ออกแนวเปรี้ยวๆหมดเลยเนาะ ก็จะมีแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ เล็กๆประมาณนี้นี่อร่อยมั้ย โอ้อร่อยมาก เจริญกรุง60โอ้ยฝั่งด้านนู้นก็มี ร้านเบเกอรี่ อยู่ข้างๆกับวัดสุทธินะครับ นี่ร้านนี้ที่เราพาเดินผ่านไปก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบ ของหลากหลายเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันคาเฟ่นี้น่าจะไม่ได้เข้าหรอกมั้งอิ่มข้าวแล้วเนี่ย กินข้าวมันไก่ไป1จานอิ่มเรียบร้อย ตอนนี้ เรามาถึงที่บริเวณ รถไฟฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ขึ้นรถไฟฟ้ากัน ฝั่งด้านนู้น เป็นท่าเรือ หรือว่าพาทุกคนเดินไปดูท่าเรือก่อน อ่ะ นี่นะครับสะพานตากสิน เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นไปดู ท่าเรือกันแล้วค่อยไปขึ้นรถไฟฟ้าฝั่งด้านนู้นกันดีกว่าเนาะ เดินยาวๆไป ให้ดูบรรยากาศ ท่าเรือสาทร เนี่ย ไปท่าเรือสาทร100 เมตรนะครับ ไปเดินไปจะไปท่าเรือสาทรก็จะมีศาลเจ้านะครับศาลเจ้าเจียวเองเบี้ยวเจียวเองเบี้ยวบางรัก ภาษาไทยไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย <laughs> โอ้ ด้านหน้าก็ ทางเข้าโรงแรมนะครับโรงแรมแชงเกรีย นี่ ทางเข้าโรงแรม รถแดงอันนี้คือทางขึ้นรถไฟฟ้านะครับ สถานีสะพานตากสิน ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนี้นิดนึง นะ ก็จะมีท่าเรือ ด้านหน้าของเราอันนี้จะเป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับแล้วก็จะมีเป็น ท่าเรือไอคอนสยาม แล้วก็ถ้า ด้านซ้ายมือถ้าสมมติเราเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเป็นท่าเรือสาทรที่จะ เหมือน นั่งเรือไปสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ เต็มเลย อันนี้มีรถแดง อยู่ปากซอยนะครับไปขึ้นตรงปากซอย พาไปเดินดูหน่อยนึง โอ้รถไฟฟ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าไปนู่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไป แถวแถวสถานีตลาดพลูไปทำธุระตรงนั้นนิดนึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะกลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ท่าเรือข้ามฟากท่าเรือสาทร แล้วถ้าเราเดินไปฝั่งด้านนี้ เราข้ามมาด้านนี้ได้ โอ้ดู ผักตบชวา อ๋อเขาจะมาตกปลากันตอนเย็น อันนี้จะเป็นจุดพักคอยลงเรือไอคอนสยามนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เหมือน น่าจะยังไม่ได้มีให้บริการหรือเปล่าไม่แน่ใจ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ คือสองฝั่งก็จะเป็นสะพานข้ามนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นของรถไฟฟ้า BTS นะครับ เนี่ยนะ รถไฟฟ้าอยู่ตรงกลาง อุ้ยเรือ ไปดูเรือฝั่งนั้นนี่ เขาก็จะบอก ป้ายขวามือนี่เรือข้ามฟากนะครับถ้าตรงไปตรงนี้ข้างหน้านี้จะเป็น เรือโรงแรมนะครับแล้วก็ถ้าด้านขวามือก็จะเป็น เรือด่วนเจ้าพระยานะครับ แต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่า เรือด่วนเจ้าพระยา นู่นต้องเดินเข้าไปตรงนู้น ตอนนี้เขาก็จะมีการปิดปรับปรุงต่างๆอยู่นะโอเคเดี๋ยวพาเดินดูตรงนี้ นี่ อ๋อเข้าตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็น นี่ อ๋อเขาก็จะเป็นสำหรับคนที่พักอาศัยอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับก็มาขึ้นเรือตรง ฟากนี้ได้ นี่ ดูเลยเต็มเลย บรรยากาศตอนเย็นโอ้ยสายเคเบิลสายไฟ ประมาณนี้นะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเดินกลับไปที่ BTS แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศทั้งหมดที่พามาเดินบริเวณ BTS สะพานตากสินนะครับไปทางฝั่ง ด้านเขาเรียกอะไรด้านขวามือ เอ๊ะ ไปด้านขวามือเพราะว่า มันจะมี ลงปุ๊บเนี่ยไปด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือก็จะเป็น ทางไป หน้าโรบินสันบางรักนะครับแล้วก็เดินไปฝั่งทาง หลายๆที่อ่ะ ถ้าลงแล้วไปด้านขวามืออันนี้จะเป็นวัดยานนาวานะครับแล้วก็ สวัดสุทธิไป เอเชียทีคอะไรแบบนี้นะครับ หลายที่เหมือนกัน นี่ถึงแล้ว สะพานตากสิน เดี๋ยวขึ้น รถไฟฟ้า แล้วก็เดินทางกันต่อไปนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ